สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะคะ นี่ค่ะน้ำปลาหวาน แล้วก็มะม่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแกงไตปลาค่ะ แกงไตปลายั่วๆจ้ะ ไม่ได้ใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชม น่ากินไหมคะ แล้วก็มีหัวหมู นี่จ้ะ หัวหมู มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ค่ะ เรามากินกันเลย แซ่บๆจ้ะ
สวัสดีจ้า
จ้า มาค่ะ มะม่วงค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก่อนจะกินทำอะไร
ช่องอะไรคะ
เอ่อ น้องกันนัท channel ครับ ก่อนจะกินทำอะไรครับ
ถูกต้องค่ะ ทำยังไงครับ
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ
กดอะไรอีกครับ
กดกระดิ่งนะครับ
มีขนมหวานด้วยค่ะ
มาเปิดประเด็นแรก
ประเด็น กินมะม่วงก่อนแล้วก็กินข้าวตามอย่าเลียนแบบนะคะ กินมะม่วงก่อนแล้วก็กินข้าวนะคะ อย่าเลียนแบบแม่น้องกัน อืม
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
อืม ค่ะ อืมหกละ
อืม
ต้องกินอย่างนี้จะอร่อย ใส่กุ้งฝอย กุ้งฝอยขีด
แซ่บอีหลี
ใส่กุ้งฝอยขีด
นะครับพี่น้อง สาม สอง หนึ่ง มาแซ่บกันเนี่ย
สุดยอด
อืมอร่อย
อันนี้มันน้ำดอกไม้เปรี้ยว
โอ้เจ็บ
เป็นไร
ผมบอกอยู่มันทับเท้า
โง่เอง ช่วยไม่ได้
ไม่ได้งูนะ
คนเราเป็นมนุษย์อย่าโง่เลย หัดฉลาดมาเพราะเขาเด็กกว่าเรา
พอปวดอ่ะ
เราต้องรู้จักหลบ
หลบไม่ได้ขามันติดอยู่ มันแซ่บกันน้ำแน่มันแซ่บมันแซ่บจิ้ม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 อ่ะ
ยอด
ผมคือลุงโชเล่คนที่สองครับ อืมอร่อย
อันนี้ก็ติดเหลืองแล้ว ไปเลียนแบบ เลียนแบบคนอื่น
แซ่บ โอ้เจ็บ มีหมูนะครับ
มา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 
มีหมูด้วย จิ้มกับนี้
มาค่ะ ไอ้จะกินมะม่วง อืม เดี๋ยวปวดท้อง เรื่องแล้วกัน มีกุ้งฝอยน่ะ กุ้งฝอยน่ะ กุ้งกุ้งอะไร
ไม่ใส่หมดเลยเหรอ
อืม แบบ
นี่กุ้งสด ไม่ใช่กุ้งฝอย
น้ำดอกไม้ตัวเปรี้ยว
น้ำปลาหวานทำเองนะครับ
นี่ทำเองนะคะ ใส่กุ้งใส่หอมแดง ใส่กะ
กะ
ใส่น้ำตาลมะพร้าว
กะปิ กะปิด้วย
ใส่กะปิ น้ำตาลมะพร้าวมันจะไม่หวานมาก
เราจะบอกสูตรทำไมเนี่ย
อืม
เคยดูตอนดึกๆก็ หิว ขนาด ทำเองดูตอนดึกๆยังหิวเลย
อืม อร่อยเนาะ ซื้อที่โลตัสมันหวาน นะ
มันเกิน
มันหวานเกินอันนี้มันน้ำตาลมะพร้าวแล้วมันไม่หวาน
ทำเองอร่อยกว่านี้ ไม่ได้อวดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงว่าทำเองอร่อยกว่า
เข้าใจพูดเนาะ
อืม
ไม่ได้อวดอ่ะ ไอ้กินอยู่นี่เขาไม่เรียกว่าอวดหรอ
อ่าเผ็ด กินมะม่วงที่แล้วห้ามกินน้ำครับเพราะว่าจะท้องเสียนะครับ
หลับตาข้างเดียวก็เปรี้ยว
แต่เผ็ดอ่ะ
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดดิ ใส่พริกเยอะมาก
แต่อร่อย
น้ากินเปล่า มะม่วงน้ำปลาหวานจัดไป
กินเยอะนะ นี่คือยาระบายนะคะ กินเยอะนะคะ
จะระบายความอยากครับ
ระบายความอยากอ่ะ อืม
เผ็ด
ยั่วๆเลย ใส่พริกป่นด้วย
ฮะ
พริกป่น
ไม่เอาไม่เผ็ด
ใส่พริกป่นนะ
จิ้มนิดเดียวพอ เผ็ดเนาะ กล่องเดี๋ยวซื้อกล่องใหม่ละ
กิน หมดแต่นั่งมองท่านผู้ชม
มาหายเผ็ดละ นะโมนะโมนะโมอย่าเผ็ด
กินกุ้งด้วยเนี่ยอร่อย
อืมอร่อย
กุ้งต้องไปคั่วก่อนจะหอม คั่วกุ้งให้แห้งๆต้องล้างน้ำก่อนนะ กุ้งฝอยต้องไปล้างน้ำก่อน
อ่ะกินพร้อมกันสามสองหนึ่ง อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พอละ เดี๋ยวก่อนกินขนมต่อ หัวหมูอร่อยปะ
ซื้อทำไมอ่ะ
หัวแปด อืมกินกับน้ำจิ้มมันนะมันจะอร่อย จิ้มหวาน
มันจืด
อืม อันนี้เป็นหัว
จะสูตรแม่ดีกว่า ไม่เอา
หัวมัน
ใช้สูตรแม่ดีกว่า สูตรนี้ครับ คือห้ามไม่โดนลิ้น อืมเผ็ด
ปลาอร่อยมากเลย แกงเต็มหม้อเลยเมื่อคืน
นะนะงานนี้เข้าห้องน้ำ
อืม นี่ขนมหวานนะคะ ขนมหวานเขาเรียกขนมอะไรเนาะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เอ้า อืม
มีความสุขมีความสุข บอก
เอาคำนึงครับ อืม
แนะนำนะครับอย่ากินมะม่วงเยอะ
มาแล้ว
อย่าลืมเออ ก็นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องไปดัง channel นะครับบ๊ายบาย
ไปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ